พี่บอลสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยากให้พี่อ่ะพูดถึงคู่โยธินกับหนึ่งอุบลหน่อยคู่นี้ผมว่าน่าดูนะ
สวัสดีครับ ผมใน
วันที่หกเมษาสอสมหมายเข้ากลับมาจัดราชดำเนินละ พี่ว่าคู่นี้เป็นไงบ้างเจอกันชั่วโมงนี้นะ
ใน ในมุมมองของเซียนมวยใช่ไหมผมว่าคู่นี้ก็เป็นคู่แปลก
อือฮึ
คู่แปลกแล้วก็เป็นคู่ที่ผมมองว่าอ่าเซียนมวยเนี่ยอยากดูเป็นคู่ที่แปลก
ครับ
คือการผ่านมวยเนี่ยอยู่กับโยธินเป็นดาวค้างฟ้ามานานหาคู่ชกยากแต่ว่ามวยคู่นี้คู่นี้นี่มันจะได้ชกกันเพราะว่าหนึ่งอุบลเขาสดขึ้นมาแล้วเขาใหญ่โยธินเนี่ยพิกัดเขาคือร้อยยี่สิบสี่ถึงร้อยยี่สิบหกแต่ว่าหนึ่งอุบลเนี่ยต่ำสุดวันนั้นผมถามน้องเขาต่ำสุดเขาได้เท่าไหร่เขาบอกว่าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับตึงแล้วนะ
ตึงร้อยยี่สิบเจ็ดตึงแต่ยังไม่ทราบว่าน้ำหนักคู่นี้มันจะออกมาน้ำหนักไหน
ครับ เบื้องต้นผมถามพี่แดงเขาทรายเขาบอกว่าร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันถ้าร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันพี่มองยังไงบ้างแล้วชกชกตอนกลางคืนนะ
อืม
อืม
ถ้าร้อยยี่สิบเจ็ดเท่ากันใช่ไหมผมมองว่าถ้าเลทเปิดก็ยังโยธินยังเป็นต่ออยู่แต่ถามว่าตัวเงินจากเซียนมวยน่ะมีรองหนึ่งอุบลไหมมีเยอะแน่นอนครับเพราะว่าเขาก็จะมองว่าหนึ่งอุบลเนี่ยสดนะครับส่วนโยธินนี่ก็เป็นดาวค้างฟ้ามานานก็อย่างที่บอกนะครับว่าเล็กตัวเล็กแต่ว่าได้กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวย
ครับ อืม แล้วช่วงหลังหนึ่งอุบลก็ฟอร์มดีชิงสามครั้งชนะสามครั้งเลยเจอกับเจ้าฟ้าเป็นหนึ่ง
ฟอร์มดี ใช่ครับ ฟ้าเป็นหนึ่ง
เจอวงในแบบโยธินเนี่ยพี่ว่าจะกินหนึ่งอุบลได้ไหมโยธินวงในเขาข้อแข็งมากนะ
ทั้งนี้ คือ คู่นี้เนี่ยเข่ากับเข่า
อ่า
เข่ากับเข่า
อ๋อหนึ่งอุบลเขาก็ไม่แพ้มวยเข่าอยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
ไม่หนึ่งอุบลที่ผมชกดูคือเขาเป็นเด็กที่ตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงมีลูกเดินหน้าหัวจิตหัวใจเด็กคนนี้ถือว่า
อ่า คือวงในเขาก็มี
วงในก็มีเป็นมวยเข่าแล้วก็จิตใจดีเอาง่ายๆเด็ก
อ่า อือฮึ
ก็ไม่ใช่งานง่ายของโยธินผมมองว่า
คือถ้าโยธินจะกินก็จะกินที่วงในแต่หนึ่งอุบลก็ไม่ได้มีจุดอ่อนที่วงในใช่ไหมพี่ว่า
อ่า ใช่ใช่จะกินที่วงในแต่ว่าโยธินเขาจะมีศอก
อืม อืม
ศอกจังหวะในแล้วปุ๊บเขาจะมีลูกฟันศอกของเขา
อือฮึ
แต่ว่าแต่ว่าผม
ก็ไม่ง่าย
ก็ไม่ได้ว่างานง่าย
แพ้ได้ชนะได้
ผมว่าว่าเลทคู่นี้เปิด
อือฮึ
สิบเก้า
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมพูดแบบชัดเจนเลยแสดงว่าถ้าโยธินจะกินเข่าวงในหนึ่งอุบลก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ถ้ามีศอกไปเสริมระยะประชิดเนี่ยพี่ว่าหนึ่งอุบลเขาแพ้ศอกไหม
อาจจะมีสะดุ้งบ้างครับใช่ครับอาจจะมีสะดุ้งบ้าง
แสลงไหม อ่า ก็เป็นโอกาสสุดท้ายของโยธินแล้วล่ะคือแค่ก็เธอไม่เข่าก็เป็นอีกช้อยคือศอกศอกก็น่าจะมีโอกาส
<chuckles> ครับ ครับ
อืมแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งอุบลก็ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
การจะศอกก็ไม่ได้ศอกง่าย
โอ้แต่แต่แต่โยธินเนี่ยไม่เคยชกน้ำหนักร้อยยี่สิบเจ็ดมานี่ประมาณ นี่คือไฟต์แรกเลยนะตั้งแต่เขาชกมวยมาร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์
ก่อนหน้านี้เคยชกพิกัดใหญ่สุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้โยธิน
อ่ายี่สิบหกครึ่งครับ
โอ้ ร้อยยี่สิบเจ็ดไม่เคยชกเลยเหรอทั้งชีวิต
ยี่สิบหกครึ่งก็ต่อยกับสมิงดำที่อ้อมน้อย
เออ
นั่นคือ
แสดงว่ายี่สิบเจ็ดใหญ่ที่สุดในชีวิต
ในใหญ่ที่สุดในชีวิต
ออกเลทลำบากไหมเนี่ยไม่ต่อน้ำหนักด้วยอ่ะยี่สิบเจ็ดเท่ากันอ่ะ หรือว่าเหมาะเหมาะสมละหรือว่าต้องต่อไหมพี่ว่า
แต่ ผมว่า ผมว่าน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดเท่าเนี่ยผมผมก็มองว่าโยธินยังเป็นต่ออยู่ยังเป็นต่อแต่ถามว่ามีตัวเงินรองไหมมีแน่นอนครับ
ได้เสียสุดละ อ่า อืม
เพราะว่าหนึ่งอุบลช่วงหลังนี่ไม่แพ้ใครเลย
เออ
ครับ
แล้วยิ่งชกตอนกลางคืนอย่างที่ผมว่า
ใช่มันชกตอนกลางคืนแต่กลางวันเนี่ยเรายังพอแบบไอ้นี่อยู่แต่เนี่ยมันกลางคืน
จะใหญ่ขึ้นจะพองเข้าไปอีก เออยังพอลุ้นว่ายี่สิบเจ็ดเขาจะฟื้นไม่ฟื้นฟื้นไม่ฟื้นอยู่เนาะ
เชื่อว่าเซียนมวยเนี่ยต้องมองคนละทิศคนละทางแหละคู่เนี่ย